นีแ่แหละการกระสีนานาวน้ำไม่ต้องสาก็เริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วบ้านยังวาวเงินเรินก็ยางเลยแห้งดินก็ได้ อเราเป็นรปภ่ะตุเออรปภเออรวนนั่นคนละเพราระว่ามเมื่อนี้ก่อชีวิตมาไวเพิ่นฟุกแครนขึ้นเฮือนเพิ่นฮะมื่อแรงนี่ตอนแรงนี่แหละเพื่อนไทเพื่อนในบ้านนั่นแหละเพื่อนให้ไปเฮ็ดกินซอยเพิ่นหนาตุก็เ,ออเลยว่า เขาโทรมาถามนี่เขาว่าเอาเมียแล้วนี่คือว่าเห็นนายหันนี่เอานะ้วใช้เอาโหลดไปอยู่ไปนั่นก็ดีไปลินผู้นั้นว่าพาเบิ้งเด้อแหละก็ไปเบิ้งคือคินนี่แล้วไปเบิ้งแล้วมันบ่เข้ากันเลยกับนายอันนั้นแหละก็เยอะเฮาก็ดีบ่แม่นเฮาสิอันนั้นก็เห็นแล้วเอาโหลดลูกมันก็ชิได้แล้วเฮาแนวว่าเขากเบิ้งก่อนเขาบ่แม่นเฮาก็สิว่าเห็นคนใช้อันนั้นเอาจะซื้อถูกเห็นคนเอาเห็นเอา หันทีเอาก็ะชีเอาบัปัำหนึ่งบัวแมนเน่นั่นเนาะโอ้ก็บอกว่าเนาะยันว่าโอ้ยแล้วชิเอารถหนึ่บัแมนก็ต้องเบิงกบ้านอันนี้เนาะเอาว่าวอันเฮาอยากได้ตัวเตี้ยคือมันเอาน้ำเฮาเอาน้ำเฮาก็เป็นดั่งเป็นเดิมมากเพราะงั้นชาวนางนี่เด้เออชาวนางมากับโมหนอมเนี่ยมาเลยก็ทั้งอนทั้งอนคือกันกับชาวลาน้อยชาวอันอันนี้แล้วชาวชันนี่แหละทั้งอนทั้งแล้วเยอะเฮานั่น เขาหนึ่งโมเมนว่านั้นเขาจกได้เลยเขาจกเอาเป็นดั้งเป็นเดิมนี่ยนะบมเมนว่าชีพไปพังนี่ยบ่บ่พังเลยกระเพากรบเพาะเ่เห็นว่าได้ผัวที่ผูวพังอยู่นั่นอันเช่าลาน้อยนะกับอันเช่าอันนี้นั่นว่าพังมันคือว่ามันจักหน้าได้เนาะตูวเนาะเออคันว่าเอ้อเบาแต่ว่าเบาไปเลยเนาะอันเช่านางนั่นได้เลยประเด็นนี้นะอันพังนะยังบ่ได้ย่าเขาหนึ่งบมเมนตาพังกันเอาเลยเอาโล อีสีน้ําเพียงเท่าชํานี้แล้วยังสิไปพังฮอดพี่ใดอีกโหบ่ได้พังไผใดนี่ได๋บ่จักได้ลกันย่าเฮาบ่แม่นเฮาสิไปเอาแล้วก็ย่านันพังปีนี้หึบ่ได้บ่เอาแล้วเฮาก็ย่าลเฮาก็บ่ทําดข้าวคือนี้แหละกับานางบ่ออย่าเฮาหมู่บ่มักหมู่บ่มักแล้วหมู่จังพังบ่เฮานี่บ่พังพอเอาแล้วเฮาก็เอา khiến <laughs> anh bữa thô cháo anh mình tìm vậy đi không thầm đâu Ờ, ăn hoa quả chỉ mưa đấy tuổi ờ, ờ, mưa mưa nào mưa này cả ma mai phải ba hoa ăn đầy là học quả chị mà thay là thì đi sập bài đi gì chào chào cà phê cà phê เอาแล้วเอาอย่าน้าให้เราเรามาอยู่น้ำค่อยนี่ยนะพราะกำลังค่อยจะเกี่ยวจ้างคนเกี่ยวเข่าอยู่ดน้นี่น่ะมาบังดูเอามานเนี่ยเขาให้ดอกค่าเจ้าไปมาหนะค่ารถค่าเรือหนะคอยบ่ายเอเอเออออ คันว่ามันว่าเอาอะไรมาลุดอันผูจักบัวเช่าอันหินบอกอันอยู่ชิมท่าเจ้าจักบัวเฉวีนแล้วยังเรายังอยู่บัอยู่บนชิมท่าเฉวีนน่เออกระชิเทาแล้วแต่คอยไปพูนก็เล่ากันเล่ากับผู้เชาารุ่นช่ำกันก็ผ่อยเแวีนนั่นแม่แม่แหละ เออเออชาวแวนเลยบักอันลูกโมแก้วน,น่ะบักเตี้ยบักเตี้ยนั่นลูกโมแก้วน่ะอันชื่อเมียโมแก้วนั่นจักชาวฝั่งเฉลี่ยลืมลแม่บักเตี้ยนั่นลืมเลยแหละพอยกระดีพอยกระดีเออเออเออโอ้ยขอขอเพิ่งเจ้า เหีนบ่ขอพึ่งเจ้านัาทกวาดในก็ดีหาให้ในทอนบ่ลืมชาติบะบาทคุณดอกคันได้งอนคอยก็เออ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 ดีบอเออเด็ดตัวนั้นแหละดีอันนี้เราประมาณได้บอหาชิพบอโย่ ทังบ้านแล้วเออเออ,เอ,อธรรมดาชามสิบชิบที่เอาอยู่โอ้คนนันเท่าได้นี่น่ะเนาะทุนเนาะเออเออนางทุนเออบ,อบอร์เฟรไลท์ดิ เอาเบอร์ที่ทุกเออเออเอาเบอร์ยิ้นบ่เอาเบอร์เราให้คอยหน่เด้อคันเราตกลงเออตกลงนึกคอยจวดไปหอดเราลรนนี่หนิหน่อยไม่ได้ยากดอกหอดเทือนเานานนนรา,นนเาปรับขอบริเวลคอยคอยบน คอยไได้ไปไปอยู่ไรคอยไปลินน้ำลาวได้คอยนำมันันหลังอิงล้านเลยคือคู่มือนี่คอยชิไปชูไปสีไตอืดเพี้ยงพู้อยากได้คอยอันให้ไปชูคัะคอยบอกเอาเนี่ชิไปป้านาป้าเฮือนคอยป้าโจแต่นาเขาก็ยังให้ชามล้านแล้วชามล้านบาทแล้วเจ้าวะคอยจะขาย <laughs> เออเออคอยเห็นแล้วน้าตู้มีตู้พายนะเห็นแล้วเห็นแล้วเออ,เอ,อ,เอ,อบอ่อไดนบ่อแมนว่าไปจีบอันนั้นอ,อินนั้นเขาพวกลุงชิปอันไดเอาไปได้น,นั่นน่ะบ่อแมนเขาไปจีบกันดอกนั้นไปเห็นวันมวนจะเชื่อแปลว่าชุมลุงชิปมันเอาเงินในเขาอ่ะนะพอได้อันอันนั้นเขาได้เงินชุมลุงชิปก็ดีหนนะเขาเบิ่บงลาย จักนำาขาจว,ว่าคันค่อยอันคันค่อยทายน,นอเขาจะไปหาทายคนถูกคนยากหันขึ้นตามผู้ผ่าป่าไม้บมดแห้งคนเบิงแหละเนออึดเข้าอยากป่าเห็นเบาเบาเตียงเบาเตียงทองเราไปเห็นบ่เบาเตียงทองเราโอ้ยเงินเงินเนือ,นอนงนอกคุณชงมาให้เรานั่นช่วยไปช่วยเหลือเออแมนอืมเออ แม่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 อ๋อ,อ,อ,อขนาดันนันานเออเออขนาดก้าวมันนนั่โทรหาเนื้อเอาเบอร์ให้ผู้ชาวไทยเด้อเอออ่ะทรมาจะใช้ตุกลาน้ามลาน้ามลาโคกนั่นบอกเออลหาหน้ามลาโคกชิงท่าลาน้ามคุณเด้อ คนไปจักตัวไร้คอยไปจะเข้าด้านเช้าตั้งแต่เป็นนมคุณบ่าเช่าแก้วเออเช้าแก้วเนี่ยคอยแม่เขาอันอีคุณมีนี่แล้วครูเช้าหนึ่งเช้าแก้วนะเราจังถามมันลูกเจ้าอันนนั้แม่ชื่อในเราอยู่ระหานำของชาคุณมีบัดนี้แหละเมียหนักเช่าแก้วเราครูจักเลยเช้าแหวนเช้าแหวนเท่าแล้วเรากระแม่เล็กตะกี้น่เช้าแหวน ค่อยไปกัครับช้ากันก็ค่อยนี่ลินกันอยู่ะจวจะแวะเท่านั้ชาวแก้วชาวอ่อนแหนคนอยู่ชิงท่าชาวพ้องนั่นแล้วเออเมี่ยอมโมแก้วนี่โมโนแก้วนี่ชาวพ้องมั่นแ้วะในบักเตี้ยนนี่นะชาวพ้องชาวพ้องโมแก้วนั่นตายแล้ว ແມ່ນນະຈັກແລະດິນີ້ພໍລາກໍມຮບພດກົ ชุบพันว่าให้แหละมันชีบคำบออพันไปมันไปเบื้องโู้กว่ามันนั่นเปหนไรโย่คนไก่ครับมันแล้วป่านเลยนะอือไก่เด้อผัวลงหอดชะละวันมันบนมันไกล้เลยเป็นย่าชะละวัน แห้งเนาะทำมันแต่นี่หาเชลวันมันช่องร้อยกัวรักคนไหนมันจะเข้าชามร้อยคนไหนจะหดคนหากเขาไปนั่นเขาออกแต่เชโนนี่เข้ามงหดพุ่นนั่นหกโมงเช้าไปนั่นหดบ้านนั่นตัวคนบ้านเมียเอาคนค่ารถเท่าไรนั่นตัวนั่ไปคนรถชายทางจักแล้วเข้าโ่ได้ไปรถชายทางจกเถิดนี่ตะขีรถจักเขานี่ไปรถ ขี่รถจักฮอดพุ่นบ่ตูกหอดบ้านผู้แล้วจะละวันฮอดบ้านอันนั้นผู้แลี้ยงหอดชาวมวยผู้แล้วเขาไปยอมแล้วฮอดเชกกองอัตะปื้จะใกล้จะไกลแล้วอันรถจักเขานี่นะเขาหนกแต่เชโน่เหงาก็ไปเช่ากินข้าวอยู่อันบัตรโป้งหนุกอึดแต่บัตรโป้งกับพี่ฮอดบ้านฮอดชาวมวยผู้แล้วก็ไปชาวมวยกัน ทีว่าอาด้นียังโหลจากเขานี่วคุณแล้วค้นว่าฮอตนอนเจ้าขี่โอ้ยเชกองให้ไกลแล้วสามด้วยกอลักยังว่าเอวยังดีอยอะระตูเนตูเนาะนั่งรถยังวหวอยู่ยังนอมแบเขาเป็นยังนุ่มนั่นโบได้ผักไวยขี่ไปแล้วร้อยรถหอดพุ่นแล้ยกะคำนละจำใจคือเั่นคำใช้กับินอนนอนหักบทันได้นอนนอนเธอหนึ่งเฮ้ย มาแต่บ้านเมียมาแต่บ้านกังมาวอยแล้วผู้น,นี้อันบ่ายบงช่องงงเลยจะออกมาแต่บ้านกังมาเลยมานอนอยู่อันเมืองแถบางท้อนอนอยู่บ้านผักนอนแล้วเฮ้ยอันกะไปอันกินเข่าอยู่ห้านเขาแลวกินเข่าย,า,ยแาแล้วกลับมาเลยผักโรตเนี่ยแหละก็ไปนอน นอนกับประมาณวันชิปนาทีนี่แหละมังอบักตัวปอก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 มันแบบไมีป่องเิพาะชิบชิบบุ๋มขโมยบ่มันเขลียยังไงใครเนาะวะคอยนี่แล้วสาวบ่ตุผู้สาวคอยนี่แล้วจะเคาะยังวะดีเจ้าจะเคลียังอังคอยจะเข้าไปนอนนำเจ้าเอาแล้วช่างววัวแท้ ่ไดู้จัักกนเราอยู่บ้านไหนอยู่เมืองไหนจะงอนจะเข่าเป็นมานอนนี่ก็เว้ากันบ่ได้ใครรับก็ถูกเว้ากันทุกคนอ่าญาตมันเข้าไปแล้วมันรังเชื่อมันยิงมามาเคาะเนาะเออพต่ผู้ชายมาชัดจะคนจัก่องมาลู่ใส่คันคอกันตีกันอยู่หันแล้วก็เอาเงินกันแล้วก็ไปแล้วก็แล้วเลยเด้เงินบัดรห้าหกสิบล้านถือไปในถุงนี่เยอะเต็มเต็มเลย เจ้าบุญใจัยนไหนแล้วเนาะเออเจ้าบัจจัยคือในไหนใจบุญในไหนมาจจกมานอนน้ำค่อยแล้วก็ต้อคุยกันนั่นแหละเอาคอยจกได้เงินนี่หลายๆลายปได้เจ้านอนนั่นให้คอยล้านหนึ่งโอ้ยคนบ่ได้ให้แล้วบ่ได้บ่ได้อีกเมื่อโล่ล้านหนึ่งสองล้านเลยคนเอาแล้วคนบ่นอนน้ำบ่คอยเมื่อยอยู่ปั้นนี่นอนนอนออกอนี่ยาแหละเจ้าชายหลายประได้บ่ให้นะบ่าคอยบ่นอนน้ำ ค่อยเบาหน้าเหมือนนี่คนเบาเหมือนี่นั่นกันเปนมือใหม่จักเลยเด้อบ่ค่อยเมื่อยวัวจะถูกกว่าให้ค่อยในกว่าวางหาเชนเก่าดอกหาเชนกับโบได้เชนหนึ่งกับโบได้เราไปายามหาเชนนั่นที่เข้ามานอนน้ำค่อยจะชื่นนี่ค่อยก็ยังยังบริจากได้แล้วเดี๋ยวนี้นั่นค่อยเมื่อ ให้ค <mit> ่อยกว่าจะถูกว่าให้ค่อยชามเชนเราดอกหัวได้บานอ่าเยอะบ่บ่บ่หิมือหิมือบ่บ่เลยบ้านตัวบ้านนี้เราไม่จัดคือชินหอดไม่จอบอกตื่นมาเชามานมอนควนเจ้าบ้านผักทิ้นทิ้นในไหนอันตู้ผู้ชาวบ้านจะเขาไปนอนนำผัดให้เขาเมื่อโอ้ยจักทุกคนในใดเฮ้ยวะ เนามที่บรเิเฮนกันก่อน,นอเลยดีโมดันเ็นกัน